สวัสดีครับผมแย่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อมหาวิบูลย์วัดโพธิคุณเป็นเหรียญเนื้อนวะออกปีพ.ศ. 2520 มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงกระหนกด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นลวดโค้งๆนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งขวานะบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับผมยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดกระหนกด้านในนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับคมขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ในพื้นด้านในกระหนกนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นด้านในกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับผม เป็นจุดสังเกตที่2นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นนะครับโค้งนะครับเป็นทางขวาเล็กน้อยนะครับผมแล้วถ้าทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับยาวลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วมือนะครับองค์พระนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนะครับเฉียงนะครับไปฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะลากยาวนะครับขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกระหนกด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมพื้นกระหนกด้านในเนี่ยก็จะมีเส้นลวดโค้งขึ้นมาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณกระหนกนะครับด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมพื้นเส้นลวดด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณสังกติองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นนูนนะครับผมแต่บริเวณนะครับตรงแนวนอนเนี่ยครับผมจะเป็นเส้นจมนะครับลงไปลึกเลยนะครับลึกคมลงไปเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นนะครับสังกตินะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนหนาขึ้นมานะแต่บริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับแนวนอนนะจมลงไปนะครับผมลึกนะครับลึกคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบนะครับหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับอยู่แค่บริเวณตรงนี้นะพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมกระแสของเนื้อนวะนะครับผมก็จะเป็นจ้ำๆเขียวๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะลักษณะของผิวเนี่ยจะคล้ายๆลักษณะผิวพระปิดตานะครับพังประการนะครับของเหรียญภาคใต้นะครับผมเป็นปิดตาองค์พ่อจตุคามนะครับเนื้อลักษณะเนี่ยแบบเดียวกันนะครับผมเห็นไหมจะเป็นผิวนะครับแดงๆนะครับจ้ำๆนะครับพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นเขียวๆลักษณะแบบนี้นะเป็นผิวนวะนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะ จุดสังเกตที่ผมบอกนะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับลักษณะนะครับผิวเนี่ยจะเป็นจ้ำๆลักษณะแบบนี้นะมีแบบนี้นะครับผมยินดีนะครับรับเช่านะครับผมประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณเส้นลวดนะครับด้านบนเนี่ยตรงลำคอองค์พระนะครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดจมนะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาด้านหน้าของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเนี่ยจะมีหมุดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะเนี่ยจะมีหมุดนะครับตื้นๆนะครับลอยขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมจะแคงให้ดูนะถึงจะมองเห็นนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางองค์พระนะครับมุมฝั่งขวานะจะมีเส้นลวดนะครับนูนนะครับผมขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดขีดนะครับแนวนอนนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับนูนนะครับเป็นแนวขีดนะครับผมลักษณะนะครับเขาจะไม่คมมากนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่2นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดโค้งนะครับโค้งแล้วขึ้นไปแล้วก็โค้งลงมานะครับโค้งสูงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดโค้งขึ้นไปนะแล้วเขาก็จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็โค้งลงมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3นะครับในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับบริเวณตรงนี้เขาจะเป็นโค้งพอดีนะครับแล้วก็หักขึ้นไปนะแต่ด้านบนเนี่ยเขาจะโค้งนะครับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็หักลงมานะครับผมแล้วเราไปดูนะจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะบริเวณตรงใบหูองค์พระนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีจุดลอยๆขึ้นมานะครับผมและด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นโค้งนะครับลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับใบหูองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยด้านในสุดนะครับผมอาจจะมีเม็ดนะครับเล็กๆเลยนะครับนูนขึ้นมานะครับบริเวณพื้นด้านในหูนะครับผมเป็นจุดเล็กๆนะและด้านบนเนี่ยบริเวณตรงเส้นเกศาท่านนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งนะครับ ลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับมุมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดนะครับไม่หนานะครับจะเป็นขอบลวดเล็กๆนะครับสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับมากกว่าด้านหน้านะแล้วพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะสิ่งที่ผมบอกนะครับพื้นผิวนวะนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นจ้ำๆนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นจ้ำๆเขียวๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นบริเวณตรงกลางนะลักษณะเห็นไหมจะเป็นจ้ำๆลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะอักขระนะครับผมพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะพื้นด้านบนเนี่ยจะตึงกว่านะครับแต่พื้นในอักขระเนี่ยจะเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยอาจจะไม่แพงมากนะครับผมแต่ผมก็ยินดีนะครับรับเช่านะสภาพที่ผมนำมารีวิวเนี่ยราคาหลักหมื่นนะครับถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับพื้นผิวตรงกลางนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างเรียบๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็มียันนะครับอยู่บริเวณด้านข้างนะครับเป็นยันจมลงไปนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะเดี๋ยวผมจะหมุนลงมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงนะครับต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผม ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะผมให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะบริเวณนะครับด้านข้างนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างลักษณะแบบนี้นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นยันจมลักษณะแบบนี้นะยันเนี่ยก็จะจมลงไปนะครับผมไม่ใช่ยันนูนนะอันนี้ก็คือมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญเช่นกันนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ